ผัดกะเพราปลากระป๋องจ้า นี่ สวัสดีจ้า มาพ้อกับช่อง MeYada_pagin แล้วจ้า มีสิพามากินเมนู ผัดกะเพราปลากระป๋องจ้า นี่ ผัดกะเพราปลากระป๋อง ราดข้าว มาจ้า มาแซ่บนำกันจ้า มีไข่ดาวนำนะจ้ามื้อนี้ ปลากระป๋อง นี่จ้ะ นี่จ้ะ กะเพราแบบว่าถมปลา กินเลย ผักมีแตงกวาเลยเหรอ กะเพราต้องกินคู่กับไข่ดาวแล้วจ้ะ มันเข้ากัน ซื้อมาเนาะจ้ะ แบบว่าบ่ฮู้ว่าร้านนี้เพิ่นใส่ปลากระป๋องอิหยังอะ บ่มีกลิ่นคาวเลยอะ เพื่อนๆไปอาหารตามสั่งสั่งตามเมนูของช่องMeYada_paginได้แล้วจ้ะเนี่ย ผัดกะเพราปลากระป๋อง แตงซื้อมาหั่นเองจ้ะกิน สะใจเลยจ้ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆจ้ะ มื้อนี้แบบว่า น้ำฉ่ำราดแบบสะใจจ้ะเป็นคนมักกินแบบว่า ถ้าผัดกะเพราแบบบ่มักแห้งๆจ้ะมักแบบน้ำราดนองๆหลายๆจ้ะฉ่ำๆ อร่อยจ้าเมนูนี่โอ้โห อร่อยถูกใจอ่ะ ฝากเพื่อนๆที่คนแบบว่า เขามาติดตามรับชมแบบช่องMeYada_paginนะจ๊ะแบบว่าขอบคุณหลายๆค่ะแล้วก็เอาไว้พรคลิปหน้าแล้วจ้าว่าสิพาไปกินหยังอีกขอบคุณไว้พรค่ะ